พี่ลำดวน
คุณนายขาลำดวนขอโทษค่ะ
พี่ลำดวน
โหคุณเดือนนี่เองอะ
นี่ แป้งกลับมายังอะ
ยังเลยค่ะ
หรอ
อุ้ย จมูกคุณเดือนนะคะ
จมูกโด่งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมีจุดดำๆค่ะดูสิคะ
จริงเหรอ อุ๊ย จริงด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเดือนก็สวยเหมือนเดิม เดี๋ยวมานะ
ไม่ได้นะเจ๊ ผมไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยว คุณแป้งฮะวันหลังนี่ผมขอแล้วนะฮะแต่งเนื้อแต่งตัวดูผมบ้างโอ้โหพาออกไปไหนเนี่ยผมเสีย เออแต่ว่าไปแล้วคอนเสิร์ตวันนี้ก็สนุกดีนะฮะ
ก็งั้นงั้นอ่ะ
อือ คนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนไม่มีรักอืม
ใครบอกว่าฉันไม่มี
ถึงจะมีรักแต่ก็ไม่มีคู่ มา คนไม่มีแฟน
เน่
เยอะ
ผิดทาง
อืมล้อเล่น
โอ้ยแต่งตัวอย่างกับติ๊กชิโร่
จุ้ยอือ มาว่าพี่โต้ชิลิกเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย คุณแป้ง ลองเร้งหนูเอาจุดด้าดูจักกระเดกระดาเดกระดาด้านบังดังดึงได
อะไรอ่ะ
วิมันเป็นภาษาใจครับมันต้องใช้ใจฟังครับใช้หูฟังฟังไม่รู้เรื่อง คือจะบอกว่าฝันดีนะครับคืนนี้อืม
พี่ลำดวน
ขา
พี่ลำดวนดูซิว่าเดินสวยเหมือนเดิมหรือยัง
ว้าวสวยทันตาเลยค่ะ ทำไงคะเนี่ย
ก็ง่ายๆแค่ใช้นี่แปะเอาไว้แล้วก็ดึงออก
อุ้ยงั้นลำดวนขอใช้หน่อยสิคะลำดวนจะไปดึงดั้งค่ะ
นี่พี่ลำดวน
ค่ะ
มันไว้สำหรับดึงสิวเสี้ยนไม่ใช่ดึงดั้ง
เอาเหรอคะ
ถ้าพี่ลำดวนจะดึงดั้งเนี่ยนะต้องให้ช้างดึงแล้ว
หืม เดือนอะ
แป้ง เป็นยังไงบ้าง
ก็ดี
ก็ดีนี่คอนเสิร์ตหรือว่าคุณชัดเจน
เน่
จะล้อเล่นน่ะไปละ ฉันบอกแล้วไงว่าครั้งนี้ต้องเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี